คือดาวดวงไม้ครับ ผมลุงหลอดอยู่บ้านโป่งครับตำบลคำให้อำเภอเนาะอำเภอพนมไพรครับ จังหวัดร้อยเอ็ดครับ
กลับเกินไป
นาทีระทึกใจกำลังจะเกิดขึ้นครับ
หาหยาก็ได้นะครับ
ชัดเจนอ้าว
ยี่สิบสี่สิบ
ยี่สิบสี่สิบเชิญ
คาบักเงาะครับยี่สิบสี่สิบครับ ดาวดวงไม้ครับ คุณทำได้ไหม
ที่เพื่อนดวงไม้อีกประด้านเกินรอดนะครับ หน้าที่ระทึกใจ เกิดขึ้นแน่นอนนะครับสำหรับทีมงานนี้
ขึ้นสูงสูงลงสัตตาทำกันได้ในนี่หลาย ทีมงานของ ดาวดวงใหม่เจเน่าสังลุยขอให้ทีมงานจงโชคดีสามสองหนึ่งไป บ้าบานเลยล่มนะครับ
ออกล่มครับ
องศาเสียหายมากๆ
โอ้ยออกล่มครับ
บุญรอด
มันไปทั้งเจ้าตัวเราทำไมบ้านนี่เออ รัดทำไมเจ้า
อ่ะ อ่ะรัดเอานายเอ้ย
ออกล่มครับ
โอ้ย
นายเอ้ย
ลมตัวไหลเลยทัน
ครับผมเอาเชิญตอบได้ไหมล่ะฟังคน
เอาไปซะ
เออ อ่า จังแล้วเชิญรับประทาน
เชิญรับประทานครับบังไฟออกลมครับ
นะครับ อยากได้เลขได้ละบอกปั่น
ผ่านแล้วผ่านเลยครับ ไหลลงมาตีต่ำๆนี่ครับ เสียดายมากๆครับ ผ่านแล้วผ่านเลยครับ ดาวดวงไม้ครับ รอฟังเวลาจริงครับ
นะ
เบาได้แต่บ่สูงครับ
โบกเขาเศร้าเสียงบ่ขึ้น
ผ่านแล้วผ่านเลยครับ ดาวดวงใหม่ครับ ตึง
สองร้อยพอดี
สองร้อยพอดีครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมหลอด FC สวัสดีครับ